สวัสดีครับวันนี้มาเจออีกแล้วนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนวันนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนะครับจำได้ไหมครับ ผมมาครั้งก่อนนะครับ ผมพูดครั้งที่แล้วนะครับ ว่าถ้าวัวไม่เล่เกิดนะครับ ผมจะมาถ่ายให้ลูกมันให้ดูนะครับ ตอนนี้มันคลอดแล้วนะครับ อันนี้นะครับอ่าเมื่อครั้งที่แล้วนะครับอ่าบาร์บันแดงนะครับจำได้ไหมครับ ตัวนี้นะครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้โตๆแล้วครับ ผมตอนนี้ โตขึ้นมากเลยนะครับ โตเร็วมากเลยครับ หนามาก ใหญ่มากเลยครับ สวยมากเลยครับ ทรงเขานี่สวยเลยนะครับ ขาเขาใหญ่มากเลยครับ เหมาะสำหรับการเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับ แดงมากเลยครับ อ่า ตอนนี้นะครับ อ่า เรามาดูนะครับ เจ้าตัวตัวที่เกิดใหม่นะครับ เป็นลูกมาเทอดอร์ตัวนี้นะครับ ตัวที่คลอดนะครับ เป็นลูกเจ้ามาเทอดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ผสมเมื่อวันที่สองเดือนสิบนะครับ เอาปีหกสี่นะครับ ตอนนี้ กำหนดคลอดนะครับสิบสองเดือนเจ็ดนะครับ ปีหกห้านะครับ อ่าตอนนี้คลอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า จะสวยไหมครับ ลูกของเจ้าเล่นะครับ ตามเลยครับ นี่นะครับเกิดมาแล้วนะครับ อ่า มาเอาพ่อพันธุ์เป็นบรามันนะครับ แต่แม่เป็นชาเล่นะครับผสมกันออกมา ออกมาเป็นแบบนี้ครับ จะไม่แดงนะครับ จะออกไปทางแม่มากกว่านะครับ เขาจะออกไปได้ทางเล่เลือกทางเล่มากกว่านะครับ เลือกเขาจะไปทางเล่มากกว่านะครับ ผมถือว่าก็ ต้องดูรอดูอีกสักอาทิตย์นะครับ ว่า เขา โตอีกหน่อยนะครับ จะสวยไหมครับเดี๋ยวต้องรอดูอาทิตย์นะครับ แต่ว่าผมว่าดูโดยรวมก็ ก็สวยดีนะครับ รูปร่างเขาจะแข้งขาเขานะครับ จะยาวนะครับ จะสูงมากเลยครับ หน้าหนุกนะครับ เพราะว่า อ่าสีนะครับแต่จะออกทางแม่นะครับ แต่หน้าจะออกทางแม่เหมือนกันหน้าฝรั่งฝรั่งหน่อยครับ ออกคล้ายๆเล่หน่อยนะครับ เจ้าของเขาบอกนะครับว่าเกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ตอนกลางคืนเวลาคลอดนะครับ คือปัญหาคือโรคค้างนะครับ แล้วเจ้าของเขาตามหมอมาล้วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าปลอดภัยนะครับ ไม่มี อันตรายนะครับ แล้วก็ ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ เพราะว่ากลัวแม่มันอาเล่ตัวนี้นะครับ จะ ดุนะครับ เพราะว่ามันห่วงลูกมันนะครับ ตอนนี้นะครับลูกเขาแข็งแรงดีนะครับ กระฉับกระเฉงดีนะครับ หรือว่าทั้งลูกทั้งแม่นะครับ แข็งแรงดีนะครับ แล้วก็น้ำนมดีด้วยนะครับ แล้ว ถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีโอกาสนะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดูตอน รอโตอีกนี้อีกนิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตัวเล็กนะครับ เรายัง ดูอะไรไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าเราดูรูปทรงก็ถือว่าแข้งขายาวนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ถือว่าสวยนะครับ แต่ว่าไม่ออกแดงเหมือนพ่อเขานะครับ ไม่ออกแดงเหมือนเจ้ามาทาดอร์ตัวนี้นะครับ พ่อเขาผสมเล่เนาะถ้าผสมมา เป็นบาร์มันเอาเจ้าตัวนี้ผสมบาร์มันคงจะสวยน่าดูนะครับ แล้วก็เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แม่ตัวนี้ครับก็ผสมแล้วนะครับ ผสมด้วย แม่ของเจ้าตัวแดงนะครับ เจ้าตัวบาร์มันแดงนะครับ ตัวขานุ่นนะครับ ผสมแล้วนะครับ ตอนนี้เอาวัว พ่อพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ผสมเทียมครับ ขึ้นผสมครับ แต่เป็นพ่อเล่นะครับ เดี๋ยวเราคงจะได้ลุ้นกันครับว่าจะติดไหมนะครับ รอ ยี่สิบเอ็ด วันครับ รอรอบมันผ่านนะครับ รอผ่านรอบนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ถือว่าบรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ ในตอนเย็นนะครับ ในเวลาเย็นๆนะครับ เสียดายไม่ได้เจอเจ้าของครับ เจ้าของเขา รีบไปทำธุระนะครับ เดี๋ยวผม จะให้ไปดูใกล้ๆอีกทีนะครับ นี่ครับ ผมจะเข้าใกล้ได้มากแค่ไหนเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ดูแม่ครับ นี่ครับ ลูกเขานะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับ หน้าเขาจะโหนกนะครับ แต่ว่าทรงเขาเหมือนเล่หมดเลยนะครับ ใบหูเล็กนะครับ ใบหูเล็กแล้วก็ ขาเขาจะสูงนะครับ ผมว่าถ้าเป็นความคิดของผมนะครับ ถ้าใส่ เอาเล่ใส่เอามาเอาพ่อพันธุ์บรามันใส่เล่นะครับ ถือว่าออกมาถือว่าค่อนข้างจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังดูครึ่งๆกลางๆนะครับ แต่ถ้าใส่บรามัน อย่างนี้นะครับ ถ้าเอาไปใส่แม่บรามันโดยตรงนะครับ อย่างเงี้ยครับ ถือว่าแม่เขาไม่สวยนะครับ แต่ว่าพ่อพันธุ์เขาสวยนะครับ เขาจะออกมาอ่า ถือว่าดีโดยทีเดียวครับผมเนี่ยครับเนี่ย ถือว่าถ้าเอาบรามันใส่กับบรามันนะครับ อย่างเงี้ยครับ ใส่บรามันเป็นอ่าบรามันมีใบเนาะมีใบที่เป็นบรามันเลือดร้อยนะครับ ครับมันผสมมันนะครับมันจะสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ ดูนะครับ โอ้แดงมากเลยครับ ตูดใหญ่มากเลยครับ นี่ โอ้โห นะครับ ทรงสวยเลยครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ